สวัสดีวันอาทิตย์ที่สิบหกเนาะวันนี้วันอาทิตย์ที่สิบหกช่างชาติก็ไปรับงานใหม่อีกแล้วนะงานใหม่อีกแล้ว <laughs> งานใหม่ อืมพัดลมหนึ่ง ไม่ใช่หนึ่งที่สองแต่ ว่าใบพัดมีหนึ่งตัวแต่แตกไอ้นี่มันไม่มีใบพัดนะก็พัดลมมีสองตัวนะแล้วก็ไอ้ <coughs> ไอ้นี่เครื่องซักผ้านะ เจ้าของบอกว่าไอ้ปั่นแห้งหมุนไอ้ปั่นซักไม่หมุนนะเดี๋ยวช่างชาติก็จะเอาลงนะแล้วก็มามามาทำการ เสียบดูนะว่าจะหมุนไม่หมุนมานะติดตามชาติก็ยกลงแล้วเดี๋ยวทำการทดสอบนะเสียบปลั๊ก <coughs> นะนี่พัดลมช่างนะร้อนนะ ยังไม่กระเดาหรอกนะ อ่ะลองเปิดดูดิ ตัวเนี้ยตัวซักเนาะเจ้าของว่ามันไม่หมุน เงียบกิ๊บ อ่าไม่ทำงาน อ่ะเดี๋ยวลองเปิดตัวปั่นเขาว่าตัวปั่นไม่เป็นไร แป๊บ เขย่าแล้วเขย่าแล้วเขย่าแล้วอืมเขย่าแล้วนั่นไง โอเคอย่างที่เจ้าของบอกไว้ตัวนี้ไม่ทำงานตัวนู้นทำงานเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นอะไรเดี๋ยววิธีถอดทั้งชาตินะก็ถอดน็อตก่อน อ่ะเดี๋ยวเจ้าของถอดปลั๊กก่อนอืมอันดับแรกนะทำเครื่องใช้ไฟฟ้านะถอดปลั๊กนะนี่นะถอดปลั๊กเอาก่อนนะ ช่างชาติบอกว่าเนี่ยถอดเนี่ย เนี่ยไขควงเนี่ย นะ ถอดน็อตตรงนี้ถอดน็อตตรงนี้ถอดน็อตตรงนี้นะ อืมแล้วก็ดึงขึ้นเลยนะ ก็เห็นน็อตแล้วก็ถอดอะไรดึงขึ้นเลยนะเดี๋ยวชาติจะมีน็อตตรงไหนไหม โอเคมาเดี๋ยวติดตาม ตอนนี้ช่างจ้าก็ถอดออกมาแล้วเนาะนะ เนี่ยเพียบ <coughs> เอฟ ซี น่าจะรู้นะมันเกิดอะไรขึ้นนะ เนี่ย ทีนี้เราก็ต้องมาค้นหาว่าขาดตรงไหนล่ะ ขาดแน่นอนช่างจ้าบอกสายไฟขาดแหละแล้วเขามาถามแล้วช่างจ้าบอกสายไฟขาดแน่นอนเพราะว่าช่างจ้าเคยซ่อมประจำสายไฟนะ ถ้าใครอยู่บ้านซ่อมเองได้ก็เช็คระบบง่ายๆก่อนนะเปิดดูก่อนหนูกัดไหมแล้วก็ต่อนะ สายนี่ก็สีใครสีมันเวลาเขาขาดนะเนี่ย อันนี้อันนี้ก่อนเลยเดี๋ยวซื้อเทปมาพันเอาเนาะ ก็ต้องหาดูว่าถ้ามันขาดสายไหนสีเดียวกันก็ต่อสีเดียวกันนะ ไม่ใช่สีขาวไปต่อสีดำนะช็อตนะเอออันนี้เนี่ยหลักฐานเห็นไหม <laughs> เนี่ยหนูกัด เอ่อวิธีถอดนะช่างจ้าบอกถอดน็อตเนี่ยตะปูเกลียวเนี่ยสามตัวนี่นะ อืมสามตัวก็นี่นี่มีสามนะมวยปีใบเนี่ย สามตัวนะแล้วก็วางแว่นตกอืมวางให้ดีนะหลังจากวางแล้ว <coughs> เขาจะมี ตัวล็อกนะเนี่ยนะ เนี่ยตัวล็อกก็คือเนี่ยเนี่ยเขาเรียกเขี้ยวล็อกนะพูดง่ายๆนะเนี่ยเขี้ยวล็อกนะอ่า ถอดน็อตสามตัวแล้วง้างขึ้นมาแล้วก็พยายามแซะแล้วดึงขึ้นมาเลยเขาจะมีเขี้ยวล็อกไงเนี่ยเขี้ยวเขาเป็นอย่างเงี้ยนะเขาจะล็อกไว้นะ อืมหลังจากเราถอดออกมาแล้วเราเห็นแล้วว่าหนูกัดแน่นอนแต่ว่ากัดตรงไหนนะ เดี๋ยวช่างชาติก็ทำการเปิดดูเพราะว่าถอดถึงขั้นนี้แล้วต้องเปิดแล้วต้องเช็คระบบให้เขาใหม่หมดนะว่าตรงไหนมันขาดตรงไหนมันเสียนะ ตรงไหนไม่ดีก็พันเก็บนะอืม นะเอาไว้งี้ก่อนอันนี้สายพานหนูก็กัด นี่สายพานหรอกสายเบรก ช่างชาติเปิดแล้วตัวปั่นมันไม่เบรกนะ มันคงกัดอะไรขาดละตัวนี้เขาเรียกตัวเบรกอ่ะเวลาเราเปิดปุ๊บเขาจะเบรกนะนี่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 ตัวเนี้ยเนี่ยขาดเห็นไหมเนี่ย เนี่ยช่างชาติแล้วมันไม่เบรกละ อืม เดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยวเดี๋ยวช่างชาติจะเปิดดูข้างหลังนี่นะว่ามันเป็นไงเนี่ย เอ่อ <coughs> ข้างหลังเขาก็จะมีตัวปิดเนี่ยนะนะ ก็มีอะไรแล้วดึงมันแตกมาแล้วก็ดึงออกมาเนี่ย อ่ะมีน็อตอยู่ตัวหนึ่งนะเนี่ย แล้วก็หมุนหมุนออกมาการแล้วไม่ต้องใส่เยอะหรอกนะใส่เยอะเสียเวลาหมุนน็อตนะ โยนเข้าไปอยู่ท้ายรถนะดึงออกมาอย่างเงี้ย เนี่ย เราก็จะมาดูกันว่า ขาดตรงไหนอีกล่ะเห็นไหมเนี่ย สายไฟเนี่ยเห็นไหม แต่ช่างชาติเดาไว้เลยหนูกัด เออเพราะเคยเจอบ่อยไงมีอะไรหรอกฮะตัวอะไรตัวอะไรไม่ค่อยเสียหรอก เนี่ย นี่สายพานก็หย่อนเนาะเออนี่สายพานหย่อน ตัวปั่นเดี๋ยวจะจะหาวิธีตั้งได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวช่างจะหาวิธีดูให้เขาก่อนนะตัวนี้ก็โอเคซินไม่รั่วนะ น้ำไม่เปียกแต่ตัวนี้สายพานหย่อนเดี๋ยวต้องดูให้เขาไปเลยถ้ามันสึกหรอก็จะให้เปลี่ยนเลยนะ เดี๋ยวดูอีกทีเปลี่ยนก็ไม่ยากแล้วก็ถอดออกมาปิ้นออกมาเนี่ยก็ออกได้แล้วเนี่ยเนี่ยวิธีเปลี่ยนนะ เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ยเปลี่ยนสายพานไม่ได้ยากอะไรเลยเห็นไหมเนี่ย มันก็ดึงออกมาเนี่ยเห็นไหมเนี่ย แล้วเรามาตรวจดูนะ แต่ถ้าตั้งได้ขยับใต้เขาอ่ะเดี๋ยวติดตาม โอเคตอนนี้ช่างชาติก็เจอปัญหาแล้วเนาะอืม อันดับแรกเนาะไอ้หนูกัดเนี่ยคือกัดจริงนะ กัดและ แต่ว่ามันมันคงไม่ขาดอ่ะนะไม่ขาดเช็คดูหมดแล้วไม่ขาดเนาะ เนี่ย เข้าไปกัดถึงในถุงนี่นะ ดู เนี่ยถุงเนี่ยนะผมก็ห่อตัวนี้ไว้เดี๋ยวชาติก็ต้องหาถุงใหม่ห่อเดี๋ยวซื้อปะเทปพันสายไฟก่อนเนี่ยกัดนะมีรอยกัดแต่ไม่ขาดนะ เนี่ยเราก็ต้องเช็คว่าขาดไหมเนี่ยช่างชาติเช็คดูแล้วไม่ขาดนะเนี่ย เนี่ยเออเนี่ยเห็นไหม ไม่ขาดอ่ะแต่ว่า เจ้าของว่าทำไมไม่หมุนช่างชาติก็พยายามเช็คดู <coughs> แล้วก็ ก็แกะดูนะ สวิตช์ตัวนี้ เออเดี๋ยวชาติบอกก่อน ไปทางนี้ดีกว่าเดี๋ยวงง <laughs> สวิตช์ตัวนี้ก็คือไอ้ตัวปั่นอ่ะนะเนี่ย ตัวเนี้ยตัวปั่นพอเปิดปั๊บเขาก็จะปั่นนะ ไอ้ตัวนี้ตัวระบายน้ำทิ้งนะคนใช้เครื่องซักผ้าเขารู้แหละถ้าคนไม่รู้ก็คือไม่รู้นะบางชาติบางทีไม่รู้เลยไม่ค่อยได้ซักเองหรอกเมื่อก่อนซักเองอยู่สมัยหนุ่มๆนะ อืม เอ่ <coughs> อไอ้ตัวนี้ก็คือตัว ปั่นนุ่มนวลนะเขาเขียนไว้นะปั่นแรงปั่นธรรมดานะปั่นนี่ปั่นแรงนะ ตัวนี้เป็นตัวเปิดเออ เนี่ย เราจะมาดูจุดนี้จุดนี้เราไม่ดูเพราะว่าเขาบอกไม่เป็นไร แต่ไม่เป็นไรก็คือเราต้องดูสายพานให้นะ ไม่ใช่สายพานหรอกสายเบรกกันนะจะจะเรียกสายพานนี่สายพานก็คือตัวนี้ ภาคเร็วไปหน่อยจะพามาดูสายพานนะ เนี่ยสายพานที่ถอดให้ดูเมื่อกี้ชาติเราใส่กลับคืนแล้วนะ แล้วก็ทำการเสียบสวิตช์ ก็หมุนหมุนแล้วตอนนี้หมุนแล้วแต่ตอนแรกยังยังไม่ใส่แล้วถอดตัวนี้ออกอย่างเงี้ยพอถอดออก นะถอดออกเงี้ย ถอดออกเดี๋ยวถอดออกให้ดูก่อน ถอดอีกครั้งหนึ่งนะ เนี่ยถอดออกมาแล้วก็มาดูสายพานเบอร์อะไร เดี๋ยวเราก็ไปซื้อสายพานนะต้องซื้อแล้วสายพานลื่นนะไหนๆซ่อมแล้ว เดี๋ยวเราจะตั้งได้ไหมนะไม่น่าได้ แล้วเปลี่ยนสายพานแล้วจบเลยเนาะหมดสภาพนะ ช่างชาติก็ทำการเนี่ยปัญหาที่ต้องเจออย่างที่บอกทำไมต้องดูแต่ตัวนี้ตัวนี้ไม่ต้องไปดูชาติก็ทำการถอดออกมาเลย นะ อืมเดี๋ยวนะช้านิดหนึ่ง เนี่ย ตัวเนี้ย เขาเรียกตัวควบคุม ควบคุมอะไรอ่ะเขาจะมีหน้าทองขาวอยู่ข้างในเห็นไหมเนี่ย ทองขาวเนี่ยเห็นไหม เออเขามีทองขาวหน้าสัมผัสของเขาน่ะนะ แล้วก็เมื่อกี้มีแต่ฝุ่นมีแต่ผงอะไรไม่รู้นะง่ายๆวิธีเช็คเบื้องต้นนะ หรือใครขยันถอดก็ถอดก็ได้เดี๋ยวปิดก่อน นะเช็คเบื้องต้นนะ <laughs> ต้องชาติมีลมเป่าไงนู่น ตกไปนั่นเต็มเลยเป่าอ่ะนะ ถ้าก็ลมเป่าเข้าไปในรูแล้วมันมีรูให้เป่านะเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย เนี่ยเห็นไหม ก็กระเด็นออกมาเนี่ย อ่าเนี่ย นะเดี๋ยวต้องชาติลมหมดแล้วเปิดลมเป่าเกียดแกะก็แบบใช้ได้ แต่ถ้าแกะก็ได้อยู่แต่ก็แต่ถ้าเขาทำงานแล้ว เอ่อฝุ่นพวกนี้น่าจะไป ชนหน้าสัมผัสเขาอ่ะพอไปชนเขาก็ไม่ทำงานแต่ตอนนี้ช่างชาติ ทำงานแล้วเดี๋ยวเปิดดูนะยังไม่ใส่สายพานนะเสียบปลั๊กก่อน ทำงานเครื่องใช้ไฟฟ้าต้องถอดปลั๊กตลอดนะ เนี่ยเสียบปลั๊กไว้ให้นะ แล้วเราเรามาหมุนดู อ่ะหมุนกับหัวกับหางแหละหมุนตรงนี้เลย เอาเปิดธรรมดาก่อนเอาเปิดแรงก็ได้ ปั๊บนะเสียงดังแล้ว ไหนเรามาดูกันสินั่นหมุนแล้ว เออ อันนี้เรายังไม่ใส่ตัวนั้นนะสายพานเอาออกนะหมุนนะเขาจะหมุนกลับไปกลับมาเห็นไหมเนี่ย อืม อ่าแล้วก็เบรก แล้วก็หมุนอีกข้างหนึ่งเห็นไหมเพราะถ้ามีตัวหน้าเขาจะจะหน่วงไง อ่าพอก็หยุดปั๊บเรากด แล้วก็หมุนกลับนะก็ไม่มีอะไรเดี๋ยวก็ซื้อสายพานมาใส่ เป็นเอาก็ก็สรุปว่า เอ่อ หน้าคอนแทคหรือทองขาวอ่ะนะสกปรกเนาะถ้ามีโซนิกก็โซนิกยิงเข้าไปลมเป่าเราก็ไม่ต้องรื้อนะแต่ถ้ารื้อเราก็ต้องแกะมาเยอะไงนะ ขี้เกียจหน้าประกอบแล้วงานรออยู่แล้วช่างชาติก็อุ่นเครื่องรถไถวันนี้จะทำรถไถแล้วนะนู่นมอไซค์ก็เสร็จแล้วเมื่อคืนแล้วนะเดี๋ยวใส่ท่อ เดี๋ยวพาไปดูมอไซค์ดีกว่า แต่ช่างชาติ test ดูแล้วนะคาบูเสียเขาแจ้งเจ้าของไปตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะแต่เจ้าของเขาก็งบน้อย เดี๋ยวช่างชาติก็ทำการซ่อมคาบูก่อนเราก็จะส่งงานเนาะส่งงานเสร็จ ก็จะทำรถไถต่อเลยนะเดี๋ยวก็ถ้าใครจะดูคลิปก็เดี๋ยวจะดู รถไถก็คือ ใส่ปั๊มใส่หัวฉีดนะก็ไม่มีอะไรก็ใส่ลูกปืนพัดลมนะ แล้วก็ใส่ปั๊มใส่หัวฉีดแล้วก็ปิดฝาครอบวาล์วใส่น้ำมันตอนนี้ใส่เข้าไปแล้วเนาะ ก็เหมือนเดิม เดี๋ยวงานช่างชาติก็รอเยอะเนี่ยพัดลมก็เจ้าพัดลมนะ เดี๋ยวพัดลมมีแค่นี้ในบ้านก็มีเดี๋ยวพาไปดูอืม เอาช่างไม่รีบหรอกเขาว่าอย่างนะทำไปเรื่อยบอกช่างชาติรีบไม่ได้ช่างชาติไม่มีเวลา ก็เขาบอกว่า เสร็จเมื่อไหร่ก็มานั้นนะให้มาให้ช่างชาติทำแล้วเนี่ยเห็นไหม นี่ยางเยอะ เออ แล้วนี่เดี๋ยวได้คิวอ่ะนะที่ถ่ายลงคลิปไป เดี๋ยวจัดให้นะ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะกดกระดิ่งกดติดตามช่างชาติ เพื่อให้ช่างชาติได้มีกำลังใจในการทำคลิป ขอบคุณครับพี่น้อง